อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ คาบนี้นะคะเป็นคาบวิชาภาษามลายูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เนื้อหาต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่ครูให้เราคัดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ A ถึง Z นั่นเองนะคะ เราคัดไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เสร็จทีนี้ครูต้องการให้เรานะคะนำ A E I O U ซึ่งเป็นสระในภาษามลายูนะคะไปเติมในในหน้าที่เราคัด A ถึง Z นะคะเอานะคะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูกันก่อนนะคะ เช่นนะคะ เอา A ไปเติมหลัง A เอา A ไปเติมหลัง B เอา A ไปเติมหลัง C เอา A ไปเติมหลัง D เติมไปเรื่อยๆ จนถึงตัว Z นะคะเอานะคะ หน้าที่สองนะคะ ให้เราเติม E นะคะ หลัง A B C จนถึง Z นะคะ ต่อไปหน้าที่สามนะคะ ให้เราเติม I หลัง A B C จนถึง Z นะคะ ต่อไปหน้าที่สี่นะคะ ให้เราเติม O หลัง A B C ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง Z นะคะ เหมือนกันกับหน้าที่สามต่อไปนะคะ ให้เราเติม U หลัง A B C D ไปจนถึง Z เหมือนกับหน้าที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ Salam jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.